เกียรติยศของคนทำงาน คือมีคนเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำอย่างแท้จริง มหาวิทยาลัยมหิดลให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้ ขอเชิญบุคลากรทุกท่าน ร่วมสมัครหรือเสนอชื่อบุคลากรดีเลิศ หรือดีเด่นเฉพาะทางในสาขาของท่าน เข้ารับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อเป็นเกียรติยศ ความภูมิใจ และกำลังใจแก่ผู้ทำงาน ทั้งรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลประเภทดีเลิศ รางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลประเภทดีเด่นเฉพาะทาง สาขาการวิจัย สาขาการแต่งตำรา สาขาการประดิษฐ์และนวัตกรรม สาขาการบริการ สาขาความเป็นครู
ครับงานวิจัยที่ผมได้รางวัลนะครับ ชื่อว่า HIV Prevention Among Thai Men Who Have Sex with Men ผมรู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รางวัลนี้ เพราะว่างานวิจัยตัวนี้ครับทำให้ผมรู้สึกว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางด้วยนะครับ
ก็อยากจะแบ่งปันนะคะประสบการณ์ที่เราทำผ่าตัดทางด้านการแก้ไขตาเหล่เนี่ยมามากกว่า 25 ปี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะทำให้จักษุแพทย์ที่มีความสนใจทางด้านการผ่าตัดกล้ามเนื้อตาอันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จที่สูงขึ้น
ซึ่งในความเป็นจริงคำว่าด็อกเตอร์ในรากศัพท์เนี่ย แปลว่าครู เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่เป็นทั้งแพทย์และเป็นทั้งครูแพทย์ ซึ่งมีความหมายทั้งสองอันในตัวเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากนะครับ
สอบถามหลักเกณฑ์และวิธีการสมัครหรือเสนอชื่อได้ที่กองทรัพยากรบุคคล รางวัลมหาวิทยาลัยมหิดล รางวัลเกียรติยศสำหรับคนมหิดล